ภาพรวมแพ็กเกจครัวบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดยังพอจำกันได้ไหมครับว่า เคาน์เตอร์เนี่ยเราจะให้เป็น L หรือ I ก็ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้ารับเป็น I อย่างหน้างานเนี้ยเราก็จะให้ความยาวโดยรวมจบตลอดระยะเคาน์เตอร์เนี่ยครับอยู่ที่3เมตร60คิ้วกระเบื้องนะครับจริงๆอ่ะเราไม่ได้ fix หรอกว่าลูกค้าจะเลือกเป็นวัสดุเป็น PVC หรือว่าเป็นอลูมิเนียมลักษณะนี้ หรือว่าจะเป็นขอบมนหรือว่าจะเป็นขอบเหลี่ยมลักษณะนี้นะครับตรงนั้นเราไม่ได้ fix นะครับว่าคุณลูกค้าอยากจะเลือกเป็นแบบไหนก็ได้ แต่เราขอแนะนำแล้วกัน แนะนำว่า ควรที่จะเลือกใช้เป็นคิ้วจบกระเบื้องเป็นเหลี่ยมลักษณะนี้นะครับหนึ่งรายละเอียดที่เรามักจะทำอย่างนี้อยู่ประจำนะครับนั่นก็คือเรื่องการปูกระเบื้องภายใต้เคาน์เตอร์หรือภายใต้หน้าบาร์นั่นเองมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับตากล้องเดี๋ยว pan ให้ผู้ชมดูนิดนึงมาสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเต็กแสงจาก Dmtcons นะครับหากใครจำได้หากเคยติดตามคลิปกันอยู่ หลังนี้จะคุ้นๆใช่ไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานพฤกษดาพุทธสาครนะครับผมหลังนี้เราเคยมีพามาถ่ายเรื่องหลังคากันไปแล้ว แต่วันนี้ครัวของเราที่ผมบอกว่าให้ติดตามกันไว้ใช่ไหมครับได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องเคาน์เตอร์ นะครับเคาน์เตอร์โดยเป็นหลักนะครับผมว่าจะสวยงามขนาดไหนรายละเอียดจะเป็นยังไงมาครับเดี๋ยวผมพาไปดู มาคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็พาเข้ามาด้านในนะครับ ภายในตัวครัวของตัวบ้านกันแล้วนะครับ แต่ผมขอพูดสักนิดนึงว่าคลิปนี้ครับผมอาจจะไม่ได้ present ทั้งหมดนะครับ เนื่องด้วยว่าเนื้อหาเนี่ยอาจจะยาวไปหน่อย ผมก็ขอซอยสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่างานต่อเติมที่ลูกค้าทำกับเราเนี่ยมีค่อนข้างหลายจุดเลยนะครับ วันนี้อยากจะให้เน้นๆผมก็จะขอเน้นเรื่องเคาน์เตอร์ครัวเป็นหลักนะครับ ว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับผมมาเรามาเริ่มกันถึงภาพรวมก่อนเลย ภาพรวมแพ็กเกจครัวบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดยังพอจำกันได้ไหมครับว่า เคาน์เตอร์เนี่ยเราจะให้เป็น L หรือ I ก็ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้ารับเป็น I อย่างหน้างานเนี้ย เราก็จะให้ความยาวโดยรวมจบตลอดระยะเคาน์เตอร์เนี่ยครับอยู่ที่3เมตร60ผมติดระดับเมตรพอดี ว่า3เมตร60จริงไหมเดี๋ยววัดกันสดๆเรียวๆไปเลย เป๊ะนะครับ3เมตร60เป๊ะๆความยาวเราทราบกันแล้ว ทีนี้มาพูดถึงเรื่องความกว้างกันบ้าง ความกว้างก็คือไอ้ตรงเนี้ยไปจนถึงผนังเนี่ย ของเราอะครับจะเลือกใช้มีความกว้างที่60เซนติเมตรนะครับ60เซนติเมตรเนี่ยทำไมต้อง60ล่ะจริงๆมันก็มีที่มาที่ไปนะครับ60เนี่ยโดยส่วนใหญ่บริษัทเราอะจะใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ในการปู top ถูกต้องไหมครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้60เซนติเมตรอะมันก็เลยมาจากความกว้างของกระเบื้องแกรนิโต้นั่นเองเพราะโดยส่วนใหญ่กระเบื้องเนี่ยเขามักจะเริ่มมาที่60คูณจุดๆๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับอย่างเช่น60คูณ60 60คูณเมตรยี่ก็อยู่ที่คุณลูกค้าเลือกใช้นะครับแล้วก็เลือกนำมาปูนะครับผมทีนี้ความสูงกันบ้างความสูงก็คือจากพื้น finishing เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 85-90 เซนนะครับตรงเนี้ย จริงๆมันมีมาตรฐานอยู่นะครับว่ามันควรสูงเท่าไหร่นะครับแต่หลักๆที่เราให้ 85-90 เราก็ต้องดูความสูงนะครับสัดส่วนของลูกค้ากันสักนิดนึงว่า ลูกค้าประมาณนี้เหมาะกับความสูงของเคาน์เตอร์ที่ประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็มันก็ไปสอดคล้องกันถึงเรื่องความสูงของหน้าบานด้วยนะครับเราก็เลยกำหนดไว้ที่ 85-90 เซนนั่นเองนะครับผมทีนี้เรื่องความสูงความกว้างความยาวก็จบกันไปแล้วทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันบ้างเริ่มกันที่คิ้วกระเบื้องกันเลยคิ้วกระเบื้องนะครับจริงๆเราไม่ได้ fix หรอกว่าลูกค้าจะเลือกเป็นวัสดุเป็น PVC หรือว่าเป็นอลูมิเนียมลักษณะนี้หรือว่าจะเป็นขอบมนหรือว่าจะเป็นขอบเหลี่ยมลักษณะนี้นะครับตรงนั้นเราไม่ได้ fix นะครับว่าคุณลูกค้าอยากจะเลือกเป็นแบบไหนก็ได้แต่เราขอแนะนำแล้วกันแนะนำว่า ควรที่จะเลือกใช้เป็นคิ้วจบกระเบื้องเป็นเหลี่ยมลักษณะนี้นะครับเพราะอะไรถึงต้องเป็นเหลี่ยมคือคิ้วมนถ้าท่านผู้ชมพอนึกภาพออกคิ้วมนช่วงที่เราต้องจบมุมครับเวลาตัดมันจะจบไม่สวยเท่าคิ้วเหลี่ยมนั่นเองนะครับและอีกอย่างคือคิ้วเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นสัดเป็นส่วนกว่าชัดเจนแน่นอนนะครับส่วนวัสดุว่าจะต้องเป็น PVC หรือมีเนียมอันนั้นก็แล้วแต่ลูกค้านะครับแค่อยากจะบอกว่าพอเป็นมีเนียมมันก็จะแข็งแรงเท่านั้นเองครับแต่พอเป็น UPVC มันก็อาจจะยืดหยุ่นได้บ้างให้ตัวได้บ้างกระทบแรงๆก็อาจจะมีแตกบ้างนั่นเองนะครับผม ทีนี้ เห็นชัดๆเลยก็คือกระเบื้องผนังใช่ไหมครับกระเบื้องผนังเนี่ยพอเป็นแพ็กเกจบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะครับอย่างที่ผมเคยแจ้งไป เราจะปูให้แค่ระยะเคาน์เตอร์นะครับก็เพียงพอแล้วเพราะว่าพูดกันตามตรงว่าปกติ ลูกค้าประกอบอาหารนะก็ประกอบกันแค่ระยะนี้ถูกต้องไหมครับเวลามันเปื้อนเวลามันเปิดเนี่ยก็อยู่แค่ระยะนี้นะครับมันจะได้ทำความสะอาดกันง่ายๆด้วยไม่จำเป็นจะต้องปูทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันอาจจะดูเอียงไปหรืออาจจะต้องทำความสะอาดกันทั้งหมดเลยใช่ไหมครับก็เปล่าประโยชน์ผมว่าลักษณะนี้ ก็คือเราแนะนำแล้วว่าควรเป็นลักษณะนี้เหมือนเดิมครับขอบเห็นไหมครับเราก็จบคิ้วกระเบื้องให้เหมือนกันในเรื่องของกระเบื้องผนังนั่นเอง ทีนี้พอเป็นแพ็กเกจนะครับคุณลูกค้าจะได้อะไรที่มันครบถ้วนเช่นนี้เลยแต่มันก็มีรายละเอียดว่า หน้าบานอาจจะไม่ชอบในแพ็กเกจตรงนั้นนะลูกค้าก็ refund ได้นะครับแล้วก็เลือกแบบที่ชอบมาให้อย่างเช่นหน้างานนี้ นะครับหน้าบานในแพ็กเกจเราก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ลูกค้าเลือกมาเองอาจจะเป็นสไตล์วินเทจหน่อย นะครับผมลูกค้าเลือกมาให้เราติดตั้งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเช่นเดิมนะครับส่วนพวกเตาอะครับเตาผมเคยพูดไปแล้วว่าเราไม่ได้มีให้ นะครับตรงนี้ลูกค้าต้องนำมาเองนะครับแต่ว่าซิงค์เนี่ยซิงค์ล้างจานเรามีให้นะครับเป็นของยี่ห้อเมกลักษณะเขาจะเป็นสแตนเลสมันๆนะครับ1หลุม1พักนะครับต่อ1ท่านที่รับแพ็กเกจนะครับแต่ถ้าไม่ชอบอีกอยากจะได้เป็นลูกค้าบางท่านอาจจะคุมโทนว่าเป็นซิงค์ดำอะไรเงี้ย ใช่ไหมครับก็แจ้งผมได้นะครับตรงนั้นเราก็จะ refund คืนเงินให้แล้วก็เลือกแบบที่ชอบมาเราก็ติดตั้งให้ฟรีเหมือนเดิมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมเรื่องสเปคแล้วก็จบกันไปแล้วผมอยากจะให้ดูตรงนี้ก่อน หนึ่งรายละเอียดที่เรามักจะทำอย่างเงี้ยอยู่ประจำนะครับนั่นก็คือเรื่องการปูกระเบื้องภายใต้เคาน์เตอร์หรือภายใต้หน้าบานนั่นเองมาเดี๋ยวผม5หน้าบาน10หน้าบานผมทำให้หมดนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู แน่ เราทำจริงๆไม่มีการโปรโมทหรือโฆษณาชวนเชื่อ นะครับก็จะทำลักษณะนี้นะครับส่วนกระเบื้อง top เคาน์เตอร์เราก็ปูให้ทั้งหมดทีนี้มันจะมีเรื่องของว่า จริงๆเราไม่ได้ fix นะครับว่า top เนี่ยอยากจะได้เป็นลายหนึ่งขาลายหนึ่งใต้เคาน์เตอร์ลายหนึ่ง ลูกค้าเลือกได้เลยตามชอบอาจจะอยากได้ภายใต้เคาน์เตอร์เนี่ยลายแบบนี้นะครับขาเนี่ยไม่ได้อยากให้มัน clean เป็นลายเดียวกันก็ได้ top เนี่ยอยากจะเลือกเป็น60คูณ60 60คูณเมตร20 60คูณเมตร4อะไรได้ทั้งนั้นนะครับแต่ว่าเราก็จะช่วยแนะนำว่า60คูณ60เนี่ยรอยต่อมันก็จะเยอะหน่อยนะอะไรเงี้ยมันจะอาจจะเห็นร่องยาแนวสักนิดนะครับ60คูณเมตร20ดีกว่าไหมอาจจะเนียนกว่าประมาณนี้ครับคุณผู้ชมแล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เราลืมกันไม่ได้เลยนั่นก็คือในเรื่องของปลั๊กไฟนั่นเองปลั๊กไฟเนี่ยในหลายๆเจ้าเขาก็จะไม่ค่อยรวมให้หรอกครับแต่ว่าของเราเนี่ยรวมให้ทั้งหมดก็จะได้ปลั๊กไฟครบๆแบบนี้เลยนะครับผมสวยงามแล้วก็ ครบครันพร้อมในการที่จะใช้งานนั่นเองแต่อีกอย่างก่อนจบคลิปผมขอย้ำอีกครั้งนะครับหน้าบานชุดนี้เนี่ยของหน้างานนี้ครับไม่ใช่หน้าบานในแพ็กเกจแต่อย่างใดนะครับตรงนี้ลูกค้า refund หน้าบานในแพ็กเกจออกไปนะครับแล้วก็ซื้อในแบบที่ชอบแบบที่ต้องการมาให้เราติดตั้งนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นกันแต่หลังเนี้ยอย่างที่ผมเคยบอกครั้งที่แล้วลูกค้าเนี่ยมีตู้แขวนนะครับแต่ว่าตู้แขวนเนี่ยลูกค้ายังไม่ได้นำมาให้อาจจะยังเลือกไม่เสร็จหรือเลือกสิ่งที่ชอบไม่ได้นั่นเอง ตรงนี้เราก็รอติดตั้งนะครับถึงอาจจะไม่ทันส่งมอบแต่ว่าหลังส่งมอบก็สามารถติดตามให้เรามาติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับผมไม่เก็บค่าใช้จ่ายเพราะว่าเราคุยกันที่ราคาแพ็กเกจไปแล้วโอเคครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยสำหรับเนื้อหางานเคาน์เตอร์ครัวนะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับส่วนสำหรับคลิปหน้าผมจะพามาติดตามอะไรกันต่อที่หน้างานนี้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมช่วยติดตามกันด้วยนะครับผมตอนนี้เรามีช่องทางการติดตามเนี่ยค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงฝากทีมงานช่วยขึ้นไว้ด้านนี้นะครับตอนนี้เรามีครบๆเลยอยากจะติดตามช่องทางไหนก็เลือกกันได้เลยครับคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับหากใครสนใจงานต่อเติมเช่นนี้นะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยครับผมบริษัท DMT Con บริการงานต่อเติมทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นงานต่อเติมงาน renovate แม้กระทั่งงานสร้างบ้านหรืออาคารพักอาศัยนะครับแล้วก็ดูแลให้ท่านครบทุกวงจรนะครับผมก่อนจากไปขอฝากไว้หนึ่งคำคมเลยนะครับผมเรื่องต่อเติมอ่ะขอให้บอกว่างตลอดทักมาเลยโอ้โหเธอหวานเจี๊ยบขอบคุณครับ